สวัสดีค่ะ ป้อหนิง Channel นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปที่จะมารีวิวหนังสือนะคะ ปกติหนิงก็จะอ่านหนังสืออยู่หลายประเภทนะคะ มีทั้งหนังสือพวกวิชาการ แบบนี้การพยาบาลผู้ป่วยนะคะโรคต่างๆนะคะตาม แต่ว่าถ้าว่างๆจริงๆก็จะมี หนังสือที่ชอบอ่านก็พวกหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาคุณภาพชีวิตอะไรก็ว่าไป แล้วพักหลังๆนี้ก็จะชอบอ่านหนังสือเป็นหนังสือ นิยายนะคะ โดยเฉพาะนิยายจีนแปลนะคะ แต่วันนี้ ไปได้เล่มนี้มาค่ะ อันนี้เป็น นิยายแปลจีนนะคะ นี่
ปีศาจจิ้งจอกแดงสานบุพเพสันนิวาส
ปีศาจจิ้งจอกน้อย สานบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็เป็นแนว ปีศาจเทพเป็นแนวกลับชาติมาเกิดอย่างนี้นะค่ะเล่มนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวของ นางเอกของเราชื่อฐานซูซูค่ะ เป็นปีศาจจิ้งจอกน้อย คือว่านางเอกเนี่ยไม่อยากแต่งงานตามที่พี่สาวบังคับ พี่สาวก็จะบังคับให้แต่งงาน ถ้าแต่งงานแล้วก็จะกลายเป็นปีศาจเต็มตัว ทีนี้ก็เลยทำภารกิจดีกว่า ก็มีเงื่อนไขว่าให้ทำภารกิจโดยการกลับชาติ สานบุพเพสันนิวาสนะซึ่งจะต้องทำภารกิจร่วมกับจอมยุทธนามว่าไปเยซูนะคะ ก็จะมีการฟื้นความจำการจับกลับชาติมาเกิดต่างๆ แต่ว่าพอฟื้นความจำแล้วนะคะนางเอกกับเครียดแค้นคนหนึ่งชื่อว่าฝานยุทธเฟยนะคะ เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้เป็นแนวกลับชาตินะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในซีรีส์ ในนิยายจีนนะคะ เป็นสีทั้งเล่มสีสี ได้ที่คั่นแบบ นี่น้องก็จะมีแบบ โปสการ์ด เป็นภาพประกอบนะคะ แล้วก็มีที่คั่น4อันน่ารัก เป็นตัวละครของเรานะคะ นี่นะคะ ภาพประกอบ เดี๋ยวลองดูข้างหลังนะคะ ทีมบรรณาธิการคุณณัฐวุฒินะคะ แล้วก็ผู้แปลเล่มนี้นะคะ นามปากกาหนวดชมพูนะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับ ศิลปกรรมมี วาดภาพต่างๆนะคะ แต่ว่าคนแปลก็คือนามปากกาหนวดชมพูนะคะ ข้างใน มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆค่ะ จะได้เห็นใกล้ๆ คือน่าอ่านมากๆเลย ปกติก็จะเป็นอ่านเป็นซีรีส์แบบอ่านเป็นนิยายแบบมีแค่ตัวหนังสือ แต่อันนี้คือมีภาพแล้วภาพสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ค่ะ นี่นะคะ อ่านง่าย ตรงสื่ออ่านง่าย ภาพประกอบสวยงาม ชอบลายเส้นเขามากเลย แต่ว่าเนื้อหาเป็นยังไง จะสนุก หรือว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของสำนักพิมพ์ มาใกล้ๆสิเนาะ เราก็จำชื่อสำนัก จำชื่อสำนัก อ๋อ สำนักพิมพ์ MIS จำกัดนะคะ นามปากกาหนวดชมพู ได้ข่าวว่าเขาแปลสนุกแปลดีมากนะคะ มืออาชีพสุดๆ เดี๋ยวเราจะต้องมาลองดู เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะคะ น่าอ่านมากนะคะ ก็เหมาะสำหรับ อ่านได้หมดเลย เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ป้อหนิงชาแนลต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเรานี่ก็คือ <laughs> มีหนิงแล้วก็ป้อเป็นตากล้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปแล้ว
สนใจสั่งซื้อหนังสือได้ที่ 9NC1 Book Shopee นะคะ แล้วก็สำนักพิมพ์ MIS แล้วก็ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับปีศาจน้อยจิ้งจอกแดงสานบุพเพสันนิวาส รับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอนค่ะ